พี่น้องตอนนี้เฮามาฮอดงานอ่าของน้องน้ำเพชรเด้อเนาะ ก็เบิ่ง เขาว่าอันไอซีส่วนไอซีมานำไอซีเรามาอยู่เด้อพี่น้อง เราเจ็บท้องแห้งอะดิอ่ะ
มาก่อน
อ่ะอันนี้เราใส่แล้วบ่ดีพี่น้อง ก็ถ่ายให้เห็นแต่เพราะว่าญาติเอฟ
ดีจะได้แล้วใส่ดีได้เพราะว่าพวกขี้ดู
ซีเว้าให้เนาะ น้องน้อยก็มาเด้
สบายดีพี่น้อง
อ
ของบ่ดีที่จะ
นี่
เขาบอกพวกต้องใส่ดีได้คือพวกเจ้ากินบ่
ระวังสุ จะมาแต่เซ่
มาสู่ดวงวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า เนาะเข้าสู่สวรรค์ก็ได้ อ่าที่ว่าทั้งหน่วยงานทีมงานผู้รับใช้อ่าเสียง
มาส่งเจ้าไปแล้วเด้อ
ใจน้ำพีน้ำน้อง ครอบครัว เอา เอาถือว่าเสร็จสิ้นอวสานทุกเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ดวงวิญญาณของลูกของหลานจงไปสู่สุคติสุคติ
ฮอดแล้วพี่น้อง
ใส่ในถุงเลยบ่
เอามาใส่ในพีเด้อบ่
เอา
เอามา
สามแสน
กล่องไอ้เพิ่งสามแสนของน้องดัดไอ้คำแสนก็สามแสน ของเขาน้อยๆเด้
ห้าสิบ
บอกไว้ว่าดูโจ
ก็ มีหลายคนเนาะถามมาว่า
สอง
บ่ส่วนไอ้คำซีไปนำบ่พี่น้องโอ้พี่น้องว่า
เราก็ไปหั้นแหล้วเราก็มา
อ่ะแล้วก็ไปไหนพี่น้องเนาะ
เราขี่รถเรามาเองเฮาเฮา
แล้วน่าจะมาทางปาก
ขี่รถ
เรานอนอยู่ปากเซ
เซ่เพราะว่าเรานอนปากเซ่เมื่อคืนนี้
อืม
แล้วก็ไปทางนั้นเนาะ
เราก็มาแต่ปากซี่เฮาก็ไปแต่หน้าบาดอนไปเนาะ
เนี่ยร้อยห้าสิบ
ทอนบ่ แต่ก็มาสองแสนแต่ก็ทอนไป เออ
อืม เพราะว่าสิใส่ต่าง
โอ้เอาเปลี่ยนซะ
ไปจดเสือ
โอ้ยดู เดาก็ไก่สิฮอดแต่กับเจ้าน้อยเนาะ แล้วไก่สิฮอดเดือนดีเด้อพี่น้อง
เด้นี่ฮอดแล้วทางหน้านี่ก็
ฮอดได้เนาะ
โค้งทางหน้านี่ก็ฮอดเลย
คือหาน
ข้าวหน้าจะ กำลังจะออกป่าพอดีเนาะ
หรือว่าผู้ใดอยากกินของกินทานก็
หอดเลยนี่
อ่าติดต่อมาได้เนาะ เอาเอาวี
ไปเดี๋ยวฮอดเลยพี่น้อง ใส่เงิน
ดีใช่
ใส่ หยังเกิดกินทานนำเนาะ
กินทาน ส่งสการนี่ก็เอิ้นไปแจกพี่น้องเขาสิว่า
หาใช้ของเจ้า เออบ่แม่นเออมันจะมากัดอยู่เลย
อยู่บ้านเขาจะว่าไปแจก
โอเคพี่น้องไป
พี่น้องตอนนี้เรามาฮอดงานอ่าของน้องน้ำเพชรเด้อเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง เขาว่าอันไอซีส่วนไอซีมานำไอซีเรามาอยู่เด้อพี่น้อง เราเจ็บท้องแห้งอะดิอ่ะ อ่ะอันนี้เราใส่แล้วบอดี้พี่น้อง ก็ถ่ายให้เห็นแต่เพราะว่าย่านเอฟ
ดีจะได้แล้วใส่ดีได้เพราะว่าพวกขี่ดูดู
ซีเว้าให้เนาะ น้องน้อยก็มาเด้
สบายดีพี่น้อง
อ
ของบ่ดีที่จะเขียวดู
แม่
เขาบอกพวก
แต่ว่าสุ
ลำใส่ดีได้ คือพวกจอกินบ่
สวัสดีครับ
ตุ้ย
จะมาแต่เซ่
ข้อยมาแต่ปากซองพู้นมื้อนี้ครับ
จะมาเอาผู้นั้นเข้าเมื่อแล้วบ่
เออ หรือว่าเลาไปตั้งแคมป์
ไอ้สิ
ข้อยบ่ได้พาเลาไปต่อ เพราะว่าอยากมา
เออ บาโยก็มาเนาะพี่น้อง ย่าน เอฟ ซี เว้าให้ไอซีก็เลยถ่ายให้เบิ่งหั้นนะพี่น้องอย่าสิดราม่ากันเด้อไอซีเราก็มาเนาะ
ขี้เหงื่ออันนี้อีเดมางะนี่เดี๋ยว ข้าเราไปนี้
พูดไปเดึกๆพูดพูด ข้ามฝากข้ามไปฝากเมืองนั้นพูด
บ่ไปเบิ่งนะแบบพาเราไปย่างไป
เออ เป็นคนในงาน
เพื่อบวชไหม
คือดังนี้เฮ้ยสิฮอดพิธีอันนี้เด้อพี่น้อง
เอาขั้นบนตัวนั้นใช้มังโลแบบตีนี้อยู่บ่ญาติพี่น้องลูกหลานเฮาที่ได้บวชปีนะนี่อยู่บ่ เนาะคันบ่มีราคาขอที่มือเด้อตรงนั้นเด้อคันว่าบ่มีราคาสิได้ขอเรียนเชิญทั้งหน้าการแพทย์เป็นเนาะ เขา ถ่ายรูปที่ว่าหม้อแก้วบ่เพิ่มอยู่ธรรมดา เอาคันบ่พอแพ้ตาถือว่าเรียนเชิญเขาถ่ายรูปตัวนั้นแน่นอน ทั้งน้องๆอ่าญาติพี่น้องหลายพี่น้องเนาะ เอออยู่ในสีแข้งปากใต้นี่ห้อยแต่ว่ามีคู่แข่งที่พี่น้องเพิ่น
น้องของน้องน้ำเพชรพี่น้อง เพิ่นบวชเพิ่นนั่งอยู่
อ่าเออทั้งภาคกลางนี่เนาะ
ผู้นั่งโดนเนาะให้เป็นตาตูบตาโปแต่อีโตนเด้
มาประสานสมทบอีกบ้านใกล้เคียงอีกเนาะ อ่าแล้วว่าพี่น้องวันนี้ถ่ายรูปแล้ว อ้าวกันมาแล้วแล้วก็ หน่วยงานเฮาวันนี้เก็บเครื่องเอแตงออกวันนี้ เนาะ เออเก็บเครื่องเอแตงออกแล้ว แล้วก็จะได้ ขอลาขอแห้งน้ำพีน้ำนองเฮาวันนี้เอาไหม เออโตอนา ตาทุ่มนี่ก็เฝ้าเด้อทั้งนานี่ก็เฝ้ากู้กู้ไปทั้งหลังก่อน
น้องของ พ่อน้ำเพชร น้องผู้ที่สองน้องลำฟ้าพี่น้อง ถ้าเอาลนเฟินใหญ่เสียเด้อพี่น้อง อันนี้แฟนเรา แฟนเราผู้ที่หก
เออเอาเอาใหม่แล้วนั่งต่อมึงผมผมได้เอาชาขึ้นทั้งเรื่องมือชาเนี่ย
อันนี้แฟนเราสุก อันนี้แฟนเรา อ่ะคือเห็นนี่พอเมื่อกี้
เออเอาคนว่าไปที่มันเนี่ยเออ
ไปไป
เอาตรงนั้นผมก็เอาโต๊ะขึ้นไปร่มพี่น้องเนาะพยายาม
นี่พอ
เอาโต๊ะขึ้นไปร่มเอาตีนจางออกหัวจุดหัวกันสุดนะเนาะเออเอาหน่วยงานเข้ามามันเป็นได้รับผิดชอบ
น้องน้ำเพชรพี่น้อง เรานั่งอยู่ได้เห็นบ่ คือทางกลางเรานั่งต้นโมเนาะ แต่อีโตนเด้พี่น้องเอ้ย ใจข้อยนำ
เอาตัวใดใหญ่ก็หามพี่น้องหามช่วยกันเนาะ หามช่วยกันพี่น้อง มันมีใหญ่ใหญ่ว่าส่งดวงวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า เนาะสู่สวรรค์ก็ได้ อ่าที่ว่าทั้งหน่วยงานทีมงานที่รับใช้อ่าที่ดีมุกดีใจน้ำดวงวิญญาณทั้งครอบครัวที่สูญเสีย
มาส่งเรียบร้อยแล้วเด้อ
ที่ร่วงลับไป อ่าเป็นเกียรติคนไทย เอา เอาถือว่าเสร็จสิ้นอวสานทุกเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ดวงวิญญาณของลูกของหลานจงไปสู่สุคติสุคติ
อ่ะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อเด้อหลังจากที่เฮามาแต่ ส่งอ่า อิหยังก็เขาเอิ้นส่งสการน้องน้ำเพชรเนาะ น้องรัฐหลังจากนั้นน้องรัฐก็เลยมาแวะเรือนพี่น้อง มากินทาน อ่านำแม่เลาเนาะ โอ้แต่อีโตนแม่เลาอีหลีพี่น้องเอ้ย เลาผอมเลาโซกลงไห้จนตาแดงจนแบบหูชาเบิดน้องรัฐเข้าไปปลอบเลาอื้อ จนน้องรัฐอดไห้นำบ่ได้พี่น้อง อดไห้นำบ่ได้เลาจนว่าอื้อบ่อยากเชื่อเนาะลูกเนาะแบบว่าเลาบ่อยากเชื่อหั้นนะว่าลูกเลาสิจากไปไวปานนี้พี่น้อง น้องรัฐก็เอ้าก็บ่อยากเชื่อคือกันหั้นเดะพี่น้อง เพราะว่าน้องก็ยังอายุน้อยแหน่หั้นนะ หลังจากที่เราได้ ไปส่งสการก็ได้ยินหลายคนเว้าเนาะบ่ได้ยินจากแม่เลาดอก หลายคนเขาว่าเลาหั้นอ่า มาเกี่ยวข้าวช่วยแม่เนาะสองมื้อ สองมื้อแล้วก็หมู่ หมู่มาแต่อัตตปือบ่ มานำกันหั้นแหละก็สิพากันเข้าไป ปากเซไปหออยู่ปากเซเพราะว่าน้องน้ำเพชรหั้นเลาเรียนอยู่ อยู่เซเนาะ อยู่อันนั้นโรงเรียนสุขภาพก็คืออ่า เรียนแพทย์พี่น้องเรียนพยาบาลเนาะ เลาเรียนอยู่หั้นเลาก็สิเข้ามาอยู่หั้นหั้นนะเพราะว่าวันจันทร์เลาก็ โอ๊ยมื้อนั้นหั้นเลาถูกยามพอดีเขาเว้าหั้นเดะ แล้วก็ มื้อนั้นหั้นน้องรัฐก็รู้จักจากสาวน้อยและสาวน้อยแชตมาบอกเนาะ น้องรัฐหั้นเบิ่งโทรศัพท์แต่ว่าบ่ได้เล่นเฟซแต่ว่าเบิ่ง TikTok สาวน้อยเพิ่นก็ส่งข้อความมาบอกหั้นแหละมันเห็นในแจ้งเตือนหั้นก็เลยเข้าไปตอบ สาวน้อยก็ส่งอันนั้นอุบัติเหตุใน กู้ภัยมาให้เบิ่ง น้องรัฐก็ตกใจเดะเนาะว่าอั่น สาวน้อยว่า อ่า เฮ้ย อันนั้นน้ำเพชรเสียแล้วว่ะ น้องรัฐก็เลยว่าน้ำเพชรไส บ่คิดใส่หั้นนะว่าสิเป็นน้องน้ำเพชรที่เรารู้จักรักแพงหั้นนะพี่น้อง แล้วก็สาวน้อยว่าแฟนเก่าอ้ายคำศรีเดะ หึ น้องรัฐก็ตกใจเด้อบัดนี้ ก็เลยเข้าไปเบิ่งอันในกู้ภัยที่ใน Facebook ที่เขาแชร์กัน ก็เห็นอันนั้น อื้อ แต่อีโตนแท้เดะเขาแชร์ อาร์ ไอ พี เด้อ หลายหลายคนเลยก็เข้าไปจำเบิ่งในเฟซ อื้อ แต่อีโตนน้องเด้พี่น้องเอ้ย น้องรัฐก็อดไห้นำบ่ได้เนาะ ก็น้ำตาไหลน้ำตาซึม บ่คิดว่าน้องสิจากไปไวปานนี้หั้นนะ เราเคยเล่นเคยกินเคยเที่ยวนำกัน เคยเฮ็ดบุญนำกันหั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่าตกใจ ก็น้องได้ไปแล้วก็เบิดทุกข์เบิดโศก แล้วก็หายทุกข์หายโศก แล้วก็มีแต่ขอให้น้องไปดีถึงสุขหั้นแหละ เกิดชาติหน้าก็ขอให้น้องได้ใช้ชีวิตหลายกว่านี้หั้นนะ อิโตนน้องอีหลี ครอบครัว หมู่คู่ เอื้อยน้อง แล้วก็ โอ้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าป้าลุงอาวอาหลายคนอยู่พี่น้อง ว่าเราก็ได้สมทบเงินออกกัน แล้วก็มีโอกาสก็สิไปแวะเล่นนำแม่เลาอยู่ดอกพี่น้อง ก็อิโตนอยู่ เลาก็ไห้จนใจสิขาด โตคลิป อ่า ที่ถ่ายอยู่อะนะ แม่เลาเอิ้นหาลูกเลาหั้นน้ำเพชร น้ำเพชร จนน้องรัฐใจสิขาดนำ ก็อิโตนพี่น้อง คันเป็นเรื่องแบบนี้น้องรัฐหดหู่แรงเดะ อดไห้บ่ได้พี่น้อง เว้าหลายพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณเนาะ ผู้ใดที่ อ่า แสดงความเสียใจนำพี่น้อง ขอบคุณเบิดทุกกำลังใจเด้อ ต่อจากนี้ก็ขอให้น้องไปดีถึงสุข ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เกิดชาติหน้าให้มีความสุขเนาะ บ่ต้องให้มีความทุกข์ ได้ใช้ชีวิตอายุยืนยาวกว่านี้ซะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบมกขอบใจทุกคนเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี